เปล่า ทีเราก็คนคนล้มเราไม่ซ้ำโอเคไหมถ้าไม่ใช่อีเกียไวรีจบนะ
ขับอะไรอะเต้เธออะ
จี ที บี จี ที บี พี่เจไหม
ข่าวเลขอะไรมีใครรู้
อะไรอะเหลืออะไรอะ
พี่เจไหม
เหลือ เอ็ก เอ เหลือเหลือซีวิกลินดาเหลือซีวิกลินดา
เหลือซีวิกกูเหลือซีวิกกู
เลือกมาเลย
เอาซีวิกไปก่อนเอาซีวิกไปก่อนเอาซีวิกไปก่อน
เสียงพี่เจ
ไม่เป็นไรไม่ได้เสียงไม่เป็นไร
ใครจะใช้ป่ะเอ็กเอใครจะใช้ป่ะ
ไม่มี
เออเดี๋ยวเอาเอง
ตอนนี้เหลือเหลือแค่ซีวิกเหลือแค่ซีวิก
อ๋อเหลือแค่ซีวิก
ใช้ไปก่อนที่ซีวิกก็โกงเหมือนกัน ผมมาเอาหากูตรงแท็กเนี่ยแท็กท้ายมือหน้าตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะเดี๋ยว ได้ถุงยัดรถนะเว้ย
โหลหมัดส่งให้พี่ตอนนี้ได้ไหมสภารีบมาก
เพลงกำลังไปแล้วรอก่อนนะ
เมสเจอร์เมสเจอร์
ใครไม่มีถุงห่ออีกไหมเร็วๆ โอ้
ถุงห่อยังเทลลี่
ถุงห่อไว้หน่อยครับ
ปีก็ตอบไม่ได้ด่าครับไม่มีก็ตอบผมไม่ได้ด่าผมจะให้เร็วๆทำอะไรกระตือรือร้นหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครไปคนเดียวใครไปคนเดียวเดี๋ยวพี่ไปด้วย
พี่มากับผมพี่มากับผม
โอเค
ไปกับไอวินก็ได้
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่นี่เดี๋ยวเราไปเก็บกระดาษกระดาษตรงนี้
ไอ้ไอ้กันกันอยู่ไหนกัน
ไปล่างเลยไปล่าง
ไปไปกับมึง
ไม่มีตอนนี้ไม่มี
กูเอง
มีใครไม่มีถุงห่อไหม มีใครไม่มีถุงห่อหรือเปล่า
มามามากระดาษเลเวลล่าง
เขาไม่ตอบก็แสดงว่าเขา
กันกันกันเจอแลนแดงกันเจอแลนแดงกัน
นี่ใช่ไหมลีโอถุงห่อ
มีพี่มีอยู่ในรถละ
เพนเกาะเอดีครบปะ
ฮัลโหลลีโอ
ขาดอะไรดูตัวเองนะไม่ต้องไล่ถามแล้ว
เช็คของในตัวยาเกาะ
ประกันบัตรประกัน
อันด้วยนะสำคัญสุด
โอ้ยมาดีกว่าใครอ่ะ
ลืมอะไรก็ลืมได้อย่าลืมบัตรประกันนะ
บัตรประกันห้ามลืมเด็ดขาดเว้ย
อยู่ไหน
ใครไม่มีบัตรประกันเปล่า
รอเลเวลล่างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เอาเอาที่หนูก็ได้
เลเวลล่างใช่ไหมพี่
ทันแล้วไม่ทัน
ไปส่ง
กูรอหน้าเลเวลน้อง
เออเออ
ลุงอยู่ไหนลุง
กันกูถึงแลนแดงแล้วนะ
เอาไป
ไปเวลาร
ถนั่ง
ลุงอยู่ไหน
นั่งสองก็ได้
พี่เรามีรถประมูลกี่คันอ่ะ
อยู่ตู้อยู่ตู้คันเดียวคันเดียว
มีคันเดียวมีคันเดียว
โอเคเพราะว่าผมมีมอไซค์ไงกลัวจะเกินสาม
ไม่ได้เนาะ
ไม่ไม่มันกลัวจะเกินสามกลัวจะเกินสาม
เออช่างแม่งช่างแม่งเกินไปช่างแม่งเป็นไร ไว้พักสุดท้ายแนะนำนำ
รวมไหนรวมไหนรวมไหน
รวมหน้าเลเวลก่อน
พี่ เนี่ยอยากหิวแซลมอนเนี่ย
ลุงลุงลุงเร็วลุงลุงเร็วลุง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปไปไป
ผมนั่งคนเดียวนะ
ซูชิไหนอะ
ให้ไปแล้วในตัวน่ะในตัว
อุ้ยคำหนึ่งนี่คำ
เดมาเดมาแท็ก
มึงอยู่ตรงนั้นไว้ เร็วลงนั่นเลยเบล
โหลโหลหน้าเลเบลอย่าเพิ่งออกไปไหนกันใครเซตอะไรเสร็จแล้วมาหน้าเลเบล
เฮ้ยกล่องซ่อมอ่ะกล่องซ่อม
ตามกล่องซ่อมให้คนอื่นยังพูดไปแล้วนี่
กล่องกล่องซ่อมในตัวอย่าจะพกเยอะนะใส่รถได้ใส่นะพกอันสองอันพอถ้าในตัวเดี๋ยวโดนปล้น ใส่รถได้ใส่ ในรถเราใส่หัวเต็มไอ้ใส่เกาะไอ้ไอ้กล่องซ่อมไม่เต็มแล้วก็
เฮ้ยไม่ไม่ฟังกูฟังกูในรถมึงอ่ะเก็บกล่องซ่อมสี่แล้วก็เก็บห่ออีกหนึ่ง
ต้องแบบนี้
ตัวก็กล่องซ่อมห้า
ในตัวมีกล่องซ่อมหนึ่งอันเฮ้ยมึงเก็บ
ห้องน้ำแป๊บนึงนะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องซ่อมเอา
เก็บเน้นในรถ
แต่ว่ามึงจะพังมึงเสียนะ
กล่องกล่องซ่อมเอาที่ใครอันนี้ลุงมาอะออติน
เราไม่มีของตัวเองบ้างเลยเหรอกล่องซ่อมอ่ะมาหน้าตู้
ไปหน้าตู้ใครไม่มีอ่ะไปหน้าตู้เลยไปเอาของหน้าตู้เลย
ตอนนี้มีใครยังนั่ง
มีมีมี
ผมผมนั่งหนึ่งเดี๋ยวนั่ง
ส่วนตัวตอนนี้สำรองไปก่อนมันฉุกเฉิน
พี่ม่อนอยู่ไหนอ่ะ
ไม่พี่บ๊อบพี่โอไปกับผมนะ
อาหารกินได้กินให้เต็มไปก่อนนะเพราะมันตายแล้วไม่ดีแล้ว
อยู่ไหนคะ
พี่ม่อนอยู่ไหนอ่ะพี่ม่อน
ใครไม่มีบัตรไอ้นี่เป่าโปรเทคอะ
มีหมด
มีหมดแล้ว
ติดมีเบียร์
ไม่มีลุงไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปแวะ
ชิบหายแล้ว
เออในวอลอยู่กันเยอะนะฟังดีๆนะพรุ่งนี้หกโมงเย็นเลทให้ได้แค่หกโมงครึ่งก็ครบ
ไม่ทันกูไม่ทัน
อะไร
กูเกือบทุ่มนึง
ไปไหนอ่ะ
ไปไหน
ไอ้
ที่กูไปหกโมง
ไอ้แรมอยู่ไหน
หกโมงตลอด
เขาเพลงอยู่ไหนอ่ะ
รอรอเทรดรถอยู่
อยู่เลเวลล่าง
ที่ไหน
เนี่ยเนี่ยพี่มาแล้ว
แดงแดงแดง
มีใครพี่ห่อพี่ไอพี่เจเธอร์พี่เจเธอร์
นี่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 เอเอเอ
ใคร
ฮัลโหลใครก่อน
เงิน
แป๊บนึงขอห่อขอห่อพระเพลงเจลินก่อนก็ได้อยู่เลเวลล่างไม่ใช่หรอ
โอ้ยโดนวน
ตู้การเจลินเอาให้เลยไม่ต้องเอาของคนอื่นแล้ว
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่พี่เก็บกล่องซ่อมในตู้ไปด้วยพี่เก็บเก็บไปอันเดียวเก็บไปอันเดียวพอ
ใครยังใส่กางเกงดำอยู่
พี่พี่เก็บไปไปสองอันเลยพี่เก็บไปเลยสองอันอ่ะเก็บไป
โอเคโอเคโอเคแล้วถุงห่อเก็บถุงห่อเก็บไว้ในตัว
ฝากตัวรับใช้หน่อย
สี่นาทีนะทำตัวให้พร้อมนะ
สี่นาที เทลลี่อยู่ไหนเทลลี่
เอาไปพี่ ป่ะป่ะป่ะพี่ป่ะ
จากเริ่มคือจะไม่มีการ
เช็คเช็คของในตัวด้วยนะ
ประกันเว้ยย้ำมาประกันเว้ยไอ้เหี้ยเอ็งย้ำในเรื่องบัตรประกัน
พอป่ะสองใบมึงคิดว่าพอป่ะ
มึงเอาไว้ตัวในตัวใบเดียวดิ
ไม่ไม่ก็มีสองใบทั้งหมด
แล้วมันเล่นแค่สิบห้าเอือถ้ามึงซวยจริงก็โดนอุ้มสามรอบอ่ะ
ฮัลโหล
มีใบเดียวมีไม่ได้ตีอะไรเงี้ย
ใครเซ็ตอะไรเสร็จแล้วรวมหน้าเลเบลฝั่งขวา
ไม่ย้ำไม่ย้ำบอกไม่ย้ำ
งั้นกูพกบัตร
เฮ้ยขอแป๊บนึงสองนาที
ใบเดียวเดี๋ยวต้อง
ใบเดียวอยู่แล้ว
แล้ว
ใครทำอะไรเสร็จแล้วรวมหน้าเลเบลฝั่งขวา
เก็บเก็บไปใบหนึ่งบอก
ไอแรมอยู่กับเจฟใช่ไหม
แนะนำอีกอย่างหนึ่งเวลาอุ้มอ่ะปิดไฟหน้านะ ปิดไฟรถด้วย
เช็คของในตัวด้วยนะยาเพนก่อน
เออเช็คของอะไร ดีดาเมื่อกี้ลุงเอาเพนมานะประมาณสิบวัน
โลโล
ไม่ต้องพูดตู้กลางใครใช้อะไรก็ใช้ไป
ห้า
โอเค
อ่ะถามหน่อยห้าร้อยโลตอนนี้อยู่กับใครบ้างอ่ะ
อยู่กับพี่แรม
กับใครอีก
ลุงถอดแฟชั่น
ใช่ไหม
ลุงถอดใครใครใส่แฟชั่นขอถอดหน่อยขอหน่อย
พี่พี่กันพี่พี่กันอยู่วะ
แฟชั่นแนะนำเอาไปเก็บนะ
ทำอะไรที
ฝั่งอ่าที่จะแนะนำนะ ถ้าแบบกลัวว่ามันจะเล่นสกปรกอะไรอ่ะ ให้อัดไว้หรือว่าเก็บไว้บางทีอ่ะ
เปิดไว้ลุงเปิดไว้
ทุกอย่างต้องมีหลักฐานถ้าจะไปพูดจะไปแจ้งโอเคไหม
ไม่ฟังผมไม่ผมว่า
การกูเข้ามาในเลเบลนะ
เราทุกคนไม่ไม่มีฝีมือทุกคนเราไหวเลยเว้ย
ไหวไหว
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
มันไม่ใช่แค่มันพร้อมคนเดียวเว้ยคือเราก็พร้อมเว้ย
เออเราคิวอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีเคียอะไรเลยโคตรกระจอก
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนตอนกูอยู่เอลเดนเลยแต่ตื่นมามี story อีกแหละ
ทุกคนดูในกลุ่มครับ
ไปเล่นพรุ่งนี้เว้ยอยู่ในสภา
มีคนฝากบอกครับ
ดีตื่นมาพอดี
เยสเอาดีขนาดนั้นเลยไง
ดีตื่นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ถ้าเขาเชียร์ก็บอกเขาดิถ้าชนะก็ได้ประเทศ
ชนะขอแท็กสิบห้าคันนะ
เออเออเออ
บอกบอกเขา
กรณีนี้
เสกเครื่องบินให้อุ้มเอ๋อนะครับ
เปิดโตได้ครับเปิดโตได้ แต่คิดดีๆแล้ว
มาจากไหน
มาเพลงพร้อมแล้วเคสซอย
มายังออกออกมาหมดแล้ว
โทพี่เออย่าลืมบอกวอนะ
ไอ้เหี้ยรถ
หมัดหมัดหมัด
ช้า
อย่าลืมบอกวอนะโทพี่เอ
พี่ฟังมาโค
ตอนนี้เลยเหรอ
อยากได้บูมอ่ะ
พวกมา
ไปแล้วก็
พวกพวกมาโคเซตอะไรให้พร้อม
ดูชื่อรุ่นรถ
อะไรมาโคแล้วไม่จะเป็นไม่เอานะเว้ยเอาแค่มาโค
อ๋อตู้แดงเหรอพี่มันเริ่ม story แล้วนะ
เมฟห้า
อ่า
เยี่ยมเมาส์พี่ไม่ใช่มาโคดิ
เวลาจะอุ้มเพื่อนชุบไม่ใช่ไปยืนนิ่งๆแล้วกดอุ้ม วิ่งผ่านเพื่อนแล้วกดมาโคหรือใครไม่มีไม่ไม่เป็นไรชุบไปเลย
ต้องส่งเรื่องให้สภาหนึ่งว่ะ
เออ
มันรีบไปรีบรีบไปไปยังทันยังทันเออชื่อรถประมูลแป๊บนึง
อีกอีกเรื่องหนึ่งคือโอเลยนะเป็นไปได้อยากให้อัดทุกคน
ฮัลโหลตอนนี้หน้าเรเบลมีใครไม่มาไหมมันแบบเสร็จแล้วอ่ะ
มีเปล่าข้างในอ่ะ
ข้างในมีใครยังไม่พอ
ดูให้เดี๋ยวดูให้
ใครยังไม่อยู่เลเวลบ้าง
เติมน้ำแข็งน้ำยาบุหรี่รอแล้ว
กูกูโดนมันไล่แต่กูหนีไปก่อนเพราะว่ากูจะมาเอา
ข้างข้างในข้างในเรเบลไม่มีแล้วตอนนี้
โอเคโอเคพูดหน่อย
โดนมันไล่อยู่สองคัน
ไปแล้วส่ง
หน้าเลเบลมันเด่นไปพี่ว่าไปอยู่หลังเลเบลไหม
หน้าเลเวลนี่แหละหน้าเลเวลนี่แหละ
นี่แหละพี่
อย่าอย่า
คุณโดนไล่อยู่ไหนแรม
กูโดนมันไล่อยู่แถวไหนนี่นะ
เยอะป่ะเยอะป่ะ
ได้ยิน
ตัวหลุดแล้วเนี่ย
รถกูติด
ไม่ตอนนี้มีแค่พี่หมัดใช่ป่ะที่ต้องส่งเรื่อง
ส่งอะไร
เรื่องรถอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วส่งให้แล้ว
พี่ก็มาโอเคโอเคคนพร้อมแล้วใช่ไหม
อย่านะมึงอย่าพึ่งนะ
ใครไม่มาบ้าง
รู้
มูฟนะมึงอย่าเพิ่งมูฟมึงโดนกรุ๊ปใหญ่นะถ้ามึงมูฟอ่ะ
รู้อยู่
เดี๋ยวกูลากมันออกนอกเมืองแล้วมึงมูฟไปหาไกลๆเลยไอ้น้องกูไม่อยากพลาดพิงนะเว้ยมึงเห็นได้บ้านเทสเสียไม่ได้เวลาแม่ตีกันป่ะแม่งขับรถวนรอบเมืองอ่ะ
เออรู้อยู่
อย่างนั้นเลยมึงนำกรุ๊ปใหญ่ไปก่อนมึงนำกรุ๊ปใหญ่ไปก่อน
เดี๋ยวครบใหญ่พี่ความหาผมตามเอง
กูลากตัวหลุดหนีก่อน
ไว้ใจกันไว้ใจกัน
ใส่เกาะกันหรือยัง
กู stream ไม่ให้ดีเสร็จเลย
ไอ้หมัดเคลียร์สภาอยู่ใช่ป่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่พี่พี่ขอแป๊บนึง
ฟังกูฟังกู ลุงได้ขับรถไหม
ได้ขับ
ได้ขับรถลุงไปฉี่เลยแล้วก็มูฟไป
ลุงเรียบร้อยหมดแล้ว
ออกไปค่ายทหารออกไปค่ายทหารฟังกูออกเส้นค่ายทหารเพราะกูพามันออกขวากูพามันออกขวาไปค่ายทหารออกค่ายทหารไปเลยไปเลยเร็ว
มีใครยังไม่รวมไหม
มาหมดแล้วมาหมดแล้วมาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วไปค่ายทหารเลย
ตามเจเดนไปตามเจเดนไป อย่านำเจเดนนะ
จะชนกันนะ
ไม่ต้องรีบเลยทุกคน
คนค่อยๆค่อย
ไม่ชนรถกันเลย
ไหวเว้ยเราไหวเว้ย
ๆออกตามผมมาตามผมมา
ตามเจเดนไปตามวิชั่นไป
ข้างหลังตามขึ้นไม่ทันยำมือยาอะไรกัน
กัปตันอยู่หรือเปล่า
อยู่
อยู่ข้างไหน
สุดเลย
เทลี่อ่ะเทลี่อ่ะ
กันอยู่ด้วยกัน
ใครไม่ทัน
นะล็อกรถด้วยล็อกรถขึ้นรถเลยล็อกรถ
ใครไม่ทันไหม
ลงรถก็อย่าลืมล็อกรถ
กดล็อกก่อนเด้อก่อนลง
ควักอาวุธอะไรให้พร้อมนะ
ๆฟังนะไม่ใช่ขับเป็นเต่าหรือแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเหยียบเต็มนะเว้ยไอ้เหี้ย
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
ถ้าประมาณสองร้อยอ่ะโอเคอยู่ขอเกาะกันไปนะกูลากมันกูลากมันถึงตกฟ้านะ
มีใครไม่ทันไหม
กูอาร์ตี้เว้ย
ทานทานทานเออ
ไรเต้
ปิดท้ายให้อยู่นะ
เตโซเมโซ
ไม่สู้
เออพี่นอนเลยนะ
ตอนนี้ถึงโคเหล็กท้าย
เออออกไปเลยกูถึงเหมืองแล้วกูล่ามันถึงเหมืองแล้วกูพามันไปเล่นเมืองบน
ชิวคนละไหว
ดูเนี่ยน้องแม่งอย่างกาเลยขับรถอย่างโง่
สู้ๆนะทุกคนมีสติ
ไหวไหวไหว
ชุบรอบนะ
เชื่อใจกันเชื่อใจกัน
เพื่อนล้มอย่าอย่าปล่อยนะโอเคไหม
ใครไม่มีมาโค
ไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นเต้นไอ้คิว
ไปเลย กลางยิ่งชุบกลางวง
ไม่ต้องห่วงเล่นเลย
ไม่
เพื่อนก่อนเลย
ฟังผมนะไม่ต้องเอาศพออกไปชุบไกลๆชุบกลางวงได้ยิ่งดีมันนัว
เหมือนที่เราเล่นกันใน
เหมือนที่เราเล่นเมื่อวาน
อีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงนะอ่ะอันนี้พูดด้วยนะนะเอออย่าลืมกักศพนะมันตีเสร็จมันกักศพมันนะ
เสร็จกักศพอย่าบ้าเลือด
ไม่ เอาจริงไหมที่เป็นห่วงก็คือแบบจะกักศพจะอุ้มเพื่อนชุบแล้วไปยืนนิ่งรออุ้มอ่ะไม่เอาวิ่งผ่านไปเลยถ้าไม่มีมาโคก็ไม่ต้องอุ้ม
ใครไม่มีมาชุบใครไม่มีมาโคกดชุบไปเลยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องไปพยายามอุ้ม
มันอุ้มติดยากเว้ยฟังกูมันฟังอุ้มติดยากเว้ย
เรื่องนึงนะถ้ามันเอาศพเราไปแบบถ้าเรากักศพมันแบบสมมติแล้วมันตายมันอุ้มศพเพื่อนมันออกไปไม่ต้องตามตรงกลางให้หมด
แล้วเราเราเราค่อยกลืนไปอ่ะ
ค่อยกลืนไปค่อยๆกลืน
ค่อย
ค่อยกลืนต้มแล้วนะแรม
ใครใครเล่นมีดอ่ะฟังฟังคำสั่งดีเขาบอกถ้าบอกให้ปิดตัวชุบก็มึงต้องไปปิดตัวชุบมันนะเว้ย
ใช่
กูฟังกูขับเข้าเส้นส้มมาขับเข้าเส้นส้มมารู้อะไรท้ายมา
เออส้ม
ร้อนปะ
เลยมาแล้ว
ร้อนย้อนปะ
ไม่ต้องย้อน
ตอนนี้อยู่โมงตอนนี้อยู่โมง
อุ้ย
ยังไงยังไง
ย้อนแล้วค่ายค่ายทหารได้ไหมเพื่อนไหวปะ
มึงจะไฟเหรอมึงจะไฟจริงเหรอ
มึงจะเอายังไง
เอาไง
ล้อหลอกไปก่อนดิล้อหลอกไปก่อนดิกูหนีหลุดแล้วเนี่ย
ใหญ่รอได้
ทหารอุโมงค์ค่ายทหารไหมล่ะ
อุโมงค์เลยงั้นอ่ะ
เออจอดรอในนั้นไปเลย
อุโมงค์เลย
ปิดปิดฝั่งหนึ่งไปเลย
จอดขวาหมดจอดขวาหมดจอดขวา
ไปจอดต่อแถวกันต่อตูดกัน
จอดต่อตูด
ไหวไหวไหวเชื่อกูวันนี้ลมแรง
รถไฟบับเบิ้ล
วันนี้ลมแรงแล้วก็จะแรงตามลม
วันนี้วันนี้วันนี้ลมแรงเราไหว
วันนี้ลมบ้านพี่โพแรงลมบ้านพี่โพแรง
ใช่ฝนตก
ฟังฟังเชื่อใจในตัวกันละกันเว้ยเชื่อใจในตัวทุกคนเว้ยกูรู้ทุกคนเต็มที่ได้เว้ยขอให้เต็มที่เว้ย
จุดประสงค์ที่กูสร้างแก๊งนี้คือกูจะตีสีดำไป
สู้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 อย่าแผ่วอย่าแผ่วเจออะไรก็อย่าแผ่วให้กำลังใจกันละกันเว้ย
ต้องโมโหไม่ต้องด่ากันนะเว้ย
อะอะไรพลาดไปแล้วไม่ต้องมากลับมาพูดกันนะเว้ยเฮีย
เออเล่นเล่นต่อไปเล่นต่อไป
พูดตลอดเพื่อนตายตรงไหนพูดเรื่อยๆมันจะได้ได้ยินกันทั่วถึงแล้วพูดวน
โหลกูกูลงเติมน้ำมันนะ
ใครใครโดนยัดก็พูดตรงไหน
พูดเลย
เราไปเติมน้ำมันข้างหน้าก่อน
พูด
ข้างหน้ามีปั๊ม
จะจอดกันนี้จริงเหรอ
ขอขอขอเยี่ยมแป๊บนึงได้ไหม
กูกูรีกูรีเลเวลนะกูเอาของออกให้เจี๊ยบแล้วกูลืมเอาใส่ตัวเอง
พี่พี่พี่ขอเยี่ยมแป๊บนึง
แท็กใครวะ
ได้ได้ได้อยากทำ
ใช่แท็กมันหรอกแท็กมันต้องสีดำในโซเซีย
เฮ้ยเจเดนมึงจะจอดอย่างงี้กันเหรอมึงจะต่อแถวกันเหรอถ้ามึงจะไฟกันอ่ะ
ไม่ตอนไฟเราไม่ได้จอดต่อแถวพี่อันนี้จอดให้แบบประชาชนเฉยๆไม่งั้นเราประชาชนก็ชนเราเด็ก
รถไฟบัฟเว้ย
ไม่จะมูเปล่าพี่ทำให้มูปะ
แป๊บรอก่อนมีคนไปเยี่ยว
รู้อันนี้ใช่
ใครไปเยี่ยวอะ
มึงไปถือกระโถนมาดิ
ไปบอกไปเยี่ยวด้วย
เฮ้ย
เอาพี่จอดรอ
ลงรถอย่าลืมล็อกรถด้วยนะ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ชิวๆชิวๆเลยกันมาแล้ว
โดนแล้วพี่ผมแล้ว
เล่นนาไปเอาข้าว
ชาวชาวตัวหลุดเหรอ
ไอพี่
ไม่ไม่ตอนแรก
รอรอรอตอนแรกผมโดนไล่สองพันผมโดนแล้ว
เฮ้ยซีวิกซีวิกมันนี่
ที่ใคร
ที่ถึงมันปะ
ซีวิกมันนี่
ไปดูว่า
พี่มึงก็ย้ำไปเลยย้ำไปเลย
ตามเลยบัมเลย
เดี๋ยวก็ถามสงสัยชนไปเลย
ดูก่อนดูก่อน
ชนเสร็จค่อยขอโทษเว้ยถ้าไม่ใช่
น้องใช่ไหม
ใช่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 
ปั๊มนะปั๊มปั๊ม
ปั๊มค่ายทหารปั๊มค่ายทหารเดี๋ยวไปทางเขาไทยหุ่น
เฮ้ยใช่หรอไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ครับ
ครับครับครับ
ไม่ใช่
ครับ
สาวสาวไอ้เหี้ยสาวไอ้เหี้ยผู้หญิง
ไม่ใช่
เต็มรถเลย
ที่ขับชนแม่งแบบกีกัด
ไอ้เหี้ยผู้ไอ้นี่
มึงไปจ่ายตังค์
ไหมครับ
เชลี่ไอ้
ไอ้
กลับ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 
มึงไปจ่ายตังค์
เดี๋ยววุ่นเดี๋ยววุ่นกลับมา
ไอ้เหี้ยมัน
เร็วเร็ว
ขอโทครับขอโทษครับ
ขอโทษรีบหมู
ขอโทษครับขอโทษครับ
วิชั่นเติมน้ำมันอยู่ปั๊มวิชั่นเติมน้ำมันอยู่ปั๊มแป๊บนึง
เออเออรอหน้าปั๊มรอหน้าปั๊มอย่าเข้าในปั๊ม
ไอ้เหี้ยหนูก็ว่าอยู่นะมันแปลก
น้องวัวเต็มบกนะ
ๆชนปั๊มแล้วพี่วันวันหนูอะ
กูซัมเบ้ดิ
ปั๊ม
เติมน้ำมัน
พี่ว่านัตตี้อยากเร่งเครื่องชนปั๊ม
กูงั้นกูพาลุงไปซื้อเบียร์ก่อนเด้อไอ้เหี้ยร้านค้า
ร้านค้าที่
ไม่มีถังน้ำมัน
อย่าหลุดกันนะเว้ยอย่าหลุดกันนะ
มาปั๊มนะกูมาปั๊มนะ
เออพวกพวกลุงมา
ใครเติมน้ำมันเสร็จแล้วมารวมที่เดิมเดี๋ยวผม
เฮ้ยไปทำไมนะ
ผู้หญิงเต็มรถเลยอะ
เออมี
มันมันเนี่ยแล้ว
ไม่
มันมัน
แล้วแล้วคือประเด็นอ่ะเขาขี่แล้วน่าสงสัยไงบอกว่า
เออแล้วมันจอดอ่ะ
รอกูก่อนนะแท็กอ่ะ
ก็แบบควรดูจริงๆแบบควรห่างนิด
ผมนั่งกับพี่แรมนะ
ไม่ไม่ควรแบบ
อะไรนะเจี๊ยบเจี๊ยบว่าไงนะ
แรมนะนั่งกับพี่แรม
ไปไปน้องตามเลยนำเลยนำขบวนเลย
มีใครยังไม่เสร็จ
มีใครยังไม่เสร็จ
อย่าเพิ่งปั๊ม
น้ำมัน
ตอนนี้อยู่ปั๊มสามคันเติมน้ำมัน
โอเคโอเคโอเคเขาเติมปั๊มอยู่
ผมจะพามูไปเมืองบนกลับรถรอเลย
พี่กับตันคันเดียวนะ
กลับรถให้หมด เปิดวงตะโกนทุกคนนะ เปิดวงตะโกนให้หมดทุกคน กล้าพูดนะพี่ไม่ไม่ต้องกลัวพูดไปเลย
เฮลี่พูดเยอะๆนะในในวงไฟเงียบนะ
อย่าให้พูดตลอดอ่ะว่าเพื่อนโดนอะไรทำอะไรอยู่ตรงไหนทุบอยู่ทุบอยู่ดิไง
พยายามพยายามเรียกเรียกชื่อแก๊งเรา อาร์ ที แอล ตลอด อาร์ ที แอล ตลอด
เอาปั๊มเลยเอาปั๊มเลยเอาปั๊มเลยเร็ว
จะดันจะยังไงก็
เติมเสร็จยังเติมเสร็จยัง
ไม่เอาเต็มถังอะไรมาเลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูปิดท้ายไอ้ประมูลปิดท้ายดิประมูลปิดท้ายดิ
ดังดำไม่กลัวหรอกกลัวอย่างเดียวกลัวแม่ตอนเนี้ยแม่ด่า
ฮัลโหลเอาออกมาหมดแล้วนะผมนำแล้วนะ
ประมูลอย่างช้าเลยที่
เวทท้ายนะเวทท้ายนะอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกรถหลังมาแรงนะ
ประมูลในรถล้อใหญ่เนี่ย
แล้วเหี้ยแท็กรอเหี้ยอะไรอ่ะ
เอเจเดนอยู่ไหน
วาย
ขับไร
ท้าย
เจเดนขับวิชั่นเจเดนขับวิชั่นหน้าสุด
รอรอรอ
อยู่ชะลออยู่ ตามมาหมดจังตามมาหมดจังปิดท้ายใช่ปะ
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้วไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูตั้งใจชนมันเวียดู
แต่มันชนกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
เกียบเต็มเลยนะเกียบเต็ม อย่าชนกันนี้ก็พอ
น่าระวังด้วยอย่านัวอย่านัว
แท็กไฟแท็กไฟใส่มึง
ไม่ไม่ไอ้ไม่ไหน
มันปะ
ใช่ใช่
ไปไปเลยไป
ไปเลยไปเลยเอขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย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 
อย่าชนกันเอง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขับมาเลย เอ็ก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 เต็มมาเลย
ไม่ขี่เล่นๆนะ
ไม่รู้ข้างไหน
โอ้เยโอ้เยโอ้โอเย
ก็หลุดข้างหลังใครอ่ะ
ไอคนดีหลุดไอคนดีหลุด
คนดีหลุดคนดีหลุดคนดีหลุด
ข้างหลังสะพานข้างหลัง
โอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
วนกลับไปเอา
กูอยู่กูอยู่กูตัวนึงอยู่กูตัวนึง
คนดี
ไปเลยตามเลยตามเลย
รถมันติดรถมันติด
สวยรถติดฟังนะยัดอย่า
มึงไปเล่นมึงไปเล่นไฟหน้าเลยเดี๋ยวกูดักไอ้คนดีเอง
ห้ามยัดเยอะ
แท็กเหรอ
เฮ้ยไปไปไปเอาไอ้คนดีคนดีอยู่ไหนเฮ้ยฟังกูตรงนั้นหลบดิ ดีอยู่ไหนอ่ะ
แท็กดำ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 วนอยู่วนอยู่
รถมันติดมันไม่ยอมลง
ลงไม่ไม่ไม่ยอมลง
เฮ้ยมึงวนกลับมาเอาไปเอาไอ้คนดีไปเอาไอ้คนดีแทน
วนกลับไปวนกลับไปวนกลับไปนู่น
เฮ้ยไม่ต้องสนใจคันนะคันนั้นดิ
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องสนใจคันนั้นไปหาคนดี
ข้างล่างข้างหลังข้างหลัง
มาเอาไอ้คนดีแทน
ลง
กลับกลับกลับค่ายทหาร
โอเคโอเค
แท็กแท็กดำหน้าวิชั่นอ่ะ
เฮ้ยเราเอาคนดีก่อนพังไว้คนดีมันตัวอุ้มเอามันเลย
ไม่มันตกไปไหนไม่รู้มันตกไปไหนไม่รู้มัน
มาอยู่มาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่าง
ลงล่างลงล่าง
มันดีไม้นะมันไม้
ล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วย
ตกไปแล้วรถมันตกไปแล้วระวังมันขึ้นรถ
มาเอาช่วยดิมาช่วย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ระวังเนินระวังเนินด้วยระวังเนินด้วย
อย่าเยอะอย่าหิว
ออกมาดิพี่เอ้ยพี่ออกมา
เฮ้ยไม่ไม่
มาพวกมันมาพวกมันมา
พวกมันมาขึ้นรถไว้ขึ้นรถไว้
ข้างหลังมันมาข้างหลังนะ
ไปไปไปตรงสะพานไปตรงสะพาน
ขวาง
กลับสะพานกลับสะพาน
ผมกลับขึ้นเนินให้หมด
ขึ้นสะพาน
เอาเชี่ยไม่
ไม่ต้องเล่นเยอะ
ใครไปนู่น
ใช่
ไอ้แม่ง
ไอ้คนดีตายยัง
เพื่อนมันมาสองคนนะเพื่อนมันบัมเราสองคน แท็ก
ใหญ่มันมาใหญ่มันมาใหญ่มันมาเอาไงเร็วจะจบก็รีบจบ
ดำบัมอยู่
หนีไหมหนีไหมล่ะหนีไหมล่ะ
หนีไปเลยอย่าเพิ่งมา
หนีหนีหนีเลยหนีเลย
พี่เจขึ้นรถ
กูโวไหมไปรวมกูโวไหม
ไอ้หมัดไอ้หมัดไอ้หมัดรถอยู่ไหนหมัด
อยู่กับพี่เจเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาได้ยังเอาได้ยัง
มันมีมันมีคนมาแหลมแล้วนะ มีเพื่อนมันมาแล้วนะ
ฮัลโหล
มาแล้วกูใหญ่มาแล้วกูใหญ่มาแล้ว
ใหญ่มากรุ๊ปใหญ่มันมากรุ๊ปใหญ่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถให้หมด
รถชนมา
ให้หมด
ไปเลยหาบัมหาบัมหาบัมหาเล่นไปเลยหาเล่นไปเลย
ระวังตกน้ำด้วยนะ
รถใครตกน้ำอ่ะ
พี่พี่ตกน้
ใครตกบอกนะโอเค
โอ้รถผมจะพังต้องลงฝั่งนึง
ฝั่งนอกเมือง
ลงตัวลงดิลงตัวลงเลยดิ
ลงฝั่งนอกเมืองลงฝั่งนอกเมืองสู้เว้ยสู้เว้ยไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย
ลงลงฝั่งเนินนอกเมือง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ทั้งหมดรถด้วย
ลงเลยอย่าช้า
อุ้ยใครชน
ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮียเล่นอะไรวะ
เห็นคนปะเนี่ย
ลงลง
เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดี
เพลงเพลง
ไหวไหวอย่าลืมใส่เกาะดูเลือดด้วย
เล่นไปเล่นไป
ยัดยัดไป
ก็ไม่ได้
กัดหลังให้กัดหลังให้
ๆเล่นดีมาเล่นดี
ไป
ด้วย
ไม่มีเฮียทั้งนั้นเลย
โอ้ย
หลังมาสองตัวหลังมาสอง
ตายกระจอกไอ้สัสตายเหี้ยโง่
โง่ยิบหายเหี้ย
เฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยมึงโลเฮียอะไร
ตายพ่อ
ชุบต่อนะชุบต่อแล้วแอบแล้วแอบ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 แล้วแอบ
ว่ายว่ายไปเกาะว่ายไปเกาะอย่าว่ายลงถ้ำมันดักว่ายว่ายไปเลยว่ายอย่าอย่าเข้าฝั่งมันดักมันดักว่ายไปเกาะว่ายไปเกาะโหลโหลว่ายไปเกาะว่ายไปเกาะอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันดัก
ไม่ได้ขึ้น
แค่นี้เหรอ มันมาแล้วมันมา
มันมีแท็กมาเอาเรานะพี่ม่อนพี่ม่อน
แล้วเห็นแล้ววาดวาดไปเลยวาดต่อเลยนะ
พี่ข้าระวังนะพี่แท็กอยู่อยู่ใต้สะพานโอ้ยโง่เอ้ยหมอ หมดสิบเก้าหมอสิบแปดไหว
พยายามว่ายดำไว้อ่ะอย่าโผล่เยอะ มันดักอยู่ปะ
ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วนะผมไม่เห็นแล้ว
เราว่ายไปเอ้ยแถวค่ายทหารก็ได้เข้าใจนั่นนะ ค่อยไปเอารถ
ทางที่ดีพี่เออไป พี่จะว่ายทางจะหาแล้วก็ไปไปเอารถหรอ
เราจะพาปะล่ะ
ผมว่าว่ายขึ้นบนในเพาดีกว่าไหม
เออว่ายไปบนก่อนนะบน
ได้ พี่มีรถอะไรพี่ม่อนพี่มีรถอะไร
เอเอ
ผมมีเกมเหมือนกัน อ่า
มันใช้สเก็ตบอร์ดได้ป่าวะ
ได้พี่ แต่ผมไม่มีอะดิ
ห้ามอุ้มเล่นเนาะ
ใช่พี่ เราว่ายขึ้นบนไปแหละพี่เรื่อย
แอบแอบเอาเข้าที่
ได้พี่ผมไหว้เท่าถิ่นไปเลย พี่ข้าวอยู่ไหนพี่ข้าว พี่ข้าวเหรอ
แอบอยู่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 
เดี๋ยวผมไหว้ขึ้นบนไปพาเดี๋ยวมารับ
กูอยู่ที่เดิมกูตกลงมาใต้สะพานกูแอบอยู่
อ่านั่นแหละ
กู ชิดกำแพงอยู่
ที่มันมีแท็กมาเช็คนะระวังแท็ก
ใช่
มันว่างอะเออ
มันขับผ่านผมหลายรอบมากแต่ผมอยู่หลังต้นไม้ไม่เห็น กูอยู่คนเดียวในเหงาชิบหาย
เฮ้ยตอนแรกจะชูอีสัตว์เสือกลงโดดลงผ่านไปด้วย
ดีกดมาคู่เลย
แล้วคือแผนเนี่ย เอาตัวรอดก่อน
ไอ้เฮียเมื่อกี้เรามีกี่คนนะ
แล้วแม่งถือไม้กันแบบบ้าจัดเลยเมื่อกี้เห็นปะ
ตอนอะไรมันเล่นไม้
เออมันเน้นไม้หมดเลย เฮียมีดไม่มีเลยอะ มีดแบบเห็นน้อยมากเลยเห็นถือไม้ทุกตัวเลย
เอออุ้มหมดเลยป้าทำไมเคสน้อยจังวะ
หมอน่าจะมาทำนะ
หมอเข้าอาทันต้องเข้าวอร์ดแล้วดิพี่
ไม่มันหมอหมอแบบนี้ไง
อ๋อ